อยากรู้ ใจนายกว่าเปิดเพลงศรัทธาดูอ่ะ ไฟอ่ะ แต่วันนี้เวลาจำกัด น้ำไม่แก้กับเอวครับ คุณลุงเหรอ ชนะหมูอ่ะ
ร้อนไหม
กินไป ร้อนเท่าไหร่แล้วทนได้ดิ
ลืมปองลืมปอง
ร้อนมากกว่า
ขอท่านนายกอยู่ในสภาอย่าว่านายกเยอะ
เทพต้อง
ไม่ว่านายกอยู่แล้ว
ไปดูโครงการเขาทำอะไรเยอะแยะ จะตอบเอง น้อยใจ ไม่ต้องการ น้อยใจ